คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าบางคนในชีวิตทำให้คุณค่อยๆหมดพลัง จนลืมไปว่าคุณเคยรักตัวเองมากแค่ไหน ในคลิปนี้ The Power Mind ขอพาคุณมารู้จักกับ 15 ประเภทคนที่ควรออกห่าง ไม่ใช่เพื่อให้เกลียดใครแต่เพื่อให้คุณได้กลับมายืนในจุดที่คุณควรรักตัวเองได้เต็มที่อีกครั้ง ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยจากความสัมพันธ์บางอย่างคลิปนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ครับ ข้อที่ 1 คนที่มีแต่พลังลบอยู่ใกล้แล้วรู้สึกหมดพลัง ทำไมทุกครั้งที่เจอเขาเราถึงรู้สึกเหนื่อยหน่ายกว่าตอนไม่เจอ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้นี่อาจเป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ใกล้คนที่เต็มไปด้วยพลังลบมากเกินไป คนกลุ่มนี้ไม่ได้ทำให้เราล้มทันทีแต่พวกเขาทำให้เราล้าเรื่อยๆแบบไม่รู้ตัว เป็นเหมือนฝนปรอยๆที่ตกนานจนเราชุ่มไปทั้งตัวโดยไม่ทันสังเกต คนประเภทนี้เป็นยังไง บ่นทุกเรื่องไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ทุกอย่างคือปัญหาโลกคือสิ่งที่ไม่แฟร์เสมอ มองโลกแง่ร้ายทุกโอกาสคือความเสี่ยงทุกความฝันคือเรื่องเพ้อเจ้อ ไม่เคยสนับสนุนใครคุณบอกว่าคุณอยากเปิดร้านกาแฟ เขาจะถามว่า แล้วมันจะไปรอดหรือ ทำให้คุณรู้สึกผิดกับความสุขของตัวเองเช่น ดีจังเลยนะมีเวลาพักด้วยเรางานเยอะจะตาย คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องพูดคำหยาบไม่ต้องตะคอก ไม่ต้องทำร้ายร่างกายแต่เขาทำร้ายจิตใจเราได้ทุกครั้งที่เจอ แล้วมันกระทบเรายังไง การอยู่กับคนที่มีพลังลบเป็นระยะเวลานานทำให้เราเริ่ม หมดความมั่นใจในตัวเอง ลังเลในเป้าหมายที่เคยตั้งใจไว้ ซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัวเพราะทุกคำพูดของเขาเหมือนย้ำว่าคุณไม่เก่งพอ ไม่กล้าคิดบวกเพราะกลัวจะโดนตำหนิว่าโลกสวย แล้วเราควรทำยังไง สังเกตตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงหลังเจอเขาถ้าเหนื่อย บ่อยเกินไปนั่นคือสัญญาณ เว้นระยะทางใจและทางกายอาจเริ่มจากลดการคุยหรือพบเจอให้น้อยลง ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนไม่จำเป็นต้องเลิกคบแต่เราสามารถเลือกไม่เปิดรับพลังลบ หันมาอยู่กับคนที่ให้พลังบวกหรืออย่างน้อยก็ไม่พรากพลังใจของเราไป ฟังเสียงตัวเองคุณมีสิทธิ์จะใช้ชีวิตที่สงบและมีความสุข หันมารักตัวเองยังไง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ทำในสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ เขียนเจอทุกวันว่า วันนี้ฉันภูมิใจอะไรในตัวเอง บอกตัวเองว่า เรามีคุณค่าแม้คนอื่นจะไม่มองเห็นก็ตาม แทนที่การฟังคำวิจารณ์ด้วยเสียงของคนที่เชื่อในเราหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือเสียงของตัวเราเอง จำไว้เสมอ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นที่รองรับความทุกข์ของใคร คุณมีสิทธิ์เลือกคนรอบตัวและคุณมีสิทธิ์ใช้ชีวิตที่เบาสบายกว่านี้ ข้อที่ 2 คนที่เฉยชาไม่เห็นคุณค่าของเรา บางครั้งการไม่พูดอะไรก็เจ็บยิ่งกว่าคำพูดร้ายๆเสียอีก คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณอยู่ตรงนั้นแต่เขากลับมองไม่เห็นคุณเลย คุณพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอความรู้สึกดีๆที่มอบให้ถูกมองข้ามเหมือนล่องลอยในอากาศ ถ้าคำว่าเฉยชาทำให้คุณนึกถึงใครบางคนทันทีบทนี้คือสิ่งที่คุณควรอ่านให้จบ คนประเภทนี้เป็นยังไง ไม่เคยสนใจสิ่งที่คุณพูดคุณเล่าวันที่แย่แค่ไหนก็ได้คำว่าอืมกลับมา ไม่เห็นความพยายามของคุณต่อให้คุณดูแลเขาทุกวันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เคยแสดงความรู้สึกหรือความห่วงใยแม้ในวันที่คุณอ่อนล้า ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวคนเดียวทั้งที่อยู่ด้วยกัน บางครั้งเขาอาจไม่ทำอะไรผิดชัดเจนแต่การไม่ทำอะไรเลย นั่นแหละคือสิ่งที่บั่นทอนใจคุณช้าๆเหมือนน้ำหยดลงหิน ทำไมคนเฉยชาถึงอันตราย เพราะเขาทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ ฉันดีพอไหม หรือฉันต้องทำอะไรมากกว่านี้ หรือจริงๆแล้วฉันไม่สำคัญ ความเงียบของเขาคืออาวุธเงียบที่ทำร้ายความมั่นใจของคุณ และบ่อยครั้งคนที่เคยมั่นใจกลับกลายเป็นคนที่ต้องขออนุญาตแม้กระทั่งจะรู้สึกอะไร คุณควรทำยังไง ยอมรับว่าความสัมพันธ์ที่ไม่มีการตอบสนองคือความสัมพันธ์ที่ไม่มีชีวิต อย่าหลอกตัวเองว่าเขารักคุณแต่แค่ไม่แสดงออกถ้าคุณต้องเดานั่นไม่ใช่ความรัก ทบทวนตัวเองว่าเรารู้สึกดีจริงๆ หรือแค่ฝืนให้ดี ตั้งเส้นแบ่งว่าคุณค่าของคุณไม่ควรถูกกำหนดด้วยสายตาใคร เลือกอยู่กับคนที่เห็นคุณทั้งในวันที่คุณดีและวันที่คุณแย่ หันมารักตัวเองยังไง เริ่มจากถามตัวเองว่าวันนี้ฉันเห็นคุณค่าอะไรในตัวเองบ้าง เลิกวิ่งไล่ความรักจากคนที่ไม่เคยหันกลับมา ใช้เวลาอยู่กับคนที่พูดกับคุณด้วยแววตาและหัวใจไม่ใช่แค่คำว่า ก็ไม่ได้รังเกียจ บอกตัวเองทุกเช้าว่า ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกแล้ว จำไว้เสมอ การถอยออกมาจากคนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่าคุณเริ่มเห็นค่าตัวเองมากพอแล้ว ข้อที่ 3 คนที่พูดจาทำร้ายจิตใจคำพูดที่บั่นทอนเราแม้จะบอกว่า แค่ล้อเล่น คำพูดบางคำมันไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับทุกคน คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ คนที่ใช้คำพูดดูถูกเหน็บแนมประชดประชันแล้ว จบด้วยคำว่าล้อเล่นน่าอย่าคิดมาก หรือพูดไปงั้นแหละจะอะไรนักหนา คำพูดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นบ่อยๆ กับคนที่คุณต้องเจอทุกวัน คนประเภทนี้เป็นยังไง พูดจาแดกดันประชดตลอดเวลาเช่น เก่งเนื้อได้โปรเจกต์ดีๆตลอดเลยคงมีเส้นละสิ ดูถูกความฝันความสามารถหรือรูปลักษณ์ของคุณโดยอ้างว่า พูดไปงั้นแหละอย่าซีเรียส ชอบแซะชอบเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นเช่น คนอื่นเขาเรียนจบไปเป็นหมอหมดแล้ว เธอยังทำอะไรไม่เป็น มองว่าคุณอ่อนไหวเกินไปเมื่อคุณเริ่มไม่สบายใจกับคำพูดของเขา คำพูดแบบนี้บั่นทอนกำลังใจทำลายภาพลักษณ์ในใจของเราเอง และค่อยๆเปลี่ยนความมั่นใจเป็นความสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องระวังคนพูดจาทำร้าย เพราะคำพูดที่ล้อเล่นของเขาอาจกลายเป็นเสียงในหัวของเราไปตลอดเวลา ฉันไม่ดีพอ ฉันคงไร้ค่าอย่างที่เขาว่า ฉันทำอะไรดีๆไม่ได้หรอก เสียงเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันกลายเป็นภาพจำที่ฝังลึก และเมื่อเราเชื่อมัน เราก็จะหยุดพยายาม แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราควรทำยังไง สังเกตว่าเราหัวเราะกับคำพูดเขาหรือแค่ฝืนหัวเราะเพื่อให้ผ่านไป กล้าบอกว่าเราไม่โอเคไม่จำเป็นต้องตะโกนแค่พูดว่า ฉันไม่ชอบให้พูดแบบนี้ เลี่ยงการอยู่ใกล้คนที่พูดจาแย่ซ้ำๆ โดยไม่สำนึก จำไว้ว่าคนที่พูดว่าคุณอ่อนไหวเกินไป คือคนที่ไม่เคารพความรู้สึกคุณ โฟกัสไปที่เสียงบวกในชีวิตคุณจากคนที่พูดด้วยความหวังดีและจริงใจ หันมารักตัวเองยังไง เขียนสิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวเอง 5 ข้อทุกวันเพื่อให้เสียงในหัวของคุณเป็นพลังบวก อยู่กับคนที่พูดให้กำลังใจไม่ใช่ประชดประชัน เรียนรู้ที่จะเชื่อเสียงของใจเราเองมากกว่าเสียงของคำดูถูก เตือนตัวเองว่าคำพูดที่ทำร้ายไม่ใช่ความจริง และคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อมัน จำไว้เสมอ คนที่รักคุณจริงเขาจะระวังคำพูดเพราะเขาไม่อยากให้คุณเจ็บ และคนที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าด้วยคำพูดบ่อยๆ ไม่ควรมีที่ในชีวิตคุณ ข้อที่ 4 คนที่ชอบควบคุมไม่เปิดโอกาสให้คุณเป็นตัวเอง คุณกำลังใช้ชีวิตของตัวเองหรือแค่ใช้ชีวิตตามคำสั่งของใครบางคน บางคนมาในชีวิตเราโดยเหมือนจะหวังดีอยากให้เราทำสิ่งที่ดีที่สุด แต่ในความหวังดีนั้นแฝงไปด้วยการควบคุม ทุกอย่างที่เราเป็นตั้งแต่การแต่งตัวอาชีพการเลือกเพื่อนไปจนถึงการตัดสินใจเล็กๆในชีวิต ลักษณะของคนควบคุม ชอบพูดว่าฉันรู้ดีที่สุด ทำให้คุณรู้สึกผิดหากตัดสินใจเอง มักใช้คำว่าเพราะรักเลยห่วงเป็นข้ออ้างในการแทรกแซง คุณรู้สึกเหมือนต้องขออนุญาตใช้ชีวิต วิธีรักตัวเอง กลับมาเป็นเจ้าของการตัดสินใจของตัวเอง ลองถามว่านี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆหรือแค่กลัวเขาไม่พอใจ หยุดทำเพื่อให้เขาพอใจแล้วเริ่มทำเพื่อให้ตัวคุณภูมิใจ ข้อที่ 5 คนที่ใส่หน้ากากทำดีเฉพาะเวลามีผลประโยชน์ ความจริงใจไม่ควรมีเงื่อนไข คนประเภทนี้ไม่แสดงตัวตนที่แท้จริง พวกเขาสวมหน้ากากในทุกสถานการณ์เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ เช่นทำดีกับคุณเฉพาะตอนต้องการความช่วยเหลือ แล้วหายตัวไปเมื่อคุณเป็นฝ่ายต้องการบ้าง ลักษณะของคนใส่หน้ากาก เปลี่ยนท่าทีไปตามสถานการณ์ ชอบยืมมือคุณเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่อยู่ข้างคุณเวลาคุณล้มมีแค่ตอนคุณกำลังรุ่ง วิธีรักตัวเอง เลือกคบคนที่อยู่กับคุณในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ อย่ากลัวที่จะเสียคนที่ไม่เคยจริงใจกับคุณตั้งแต่แรก ความสัมพันธ์ที่ดีเท่ากับจริงใจทุกเวอร์ชั่น ไม่ใช่แค่ตอนที่คุณมีประโยชน์ ข้อที่ 6 คนที่ชอบตัดสินทำให้คุณรู้สึกผิดกับความเป็นตัวเอง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาตัดสินว่าแบบนี้คือผิด คนพวกนี้มองคุณผ่านกรอบของตัวเอง และพยายามยัดเยียดความคิดว่า คุณควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ การอยู่กับคนที่ชอบตัดสินทำให้คุณไม่กล้าเป็นตัวเอง และกลัวว่าทุกการกระทำจะถูกมองว่าไม่ดีพอ ลักษณะของคนชอบตัดสิน มองความต่างเป็นเรื่องผิด วิจารณ์เสื้อผ้าทัศนคติหรือการใช้ชีวิตของคุณเสมอ ใช้คำพูดแบบ ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไม่ทำแบบนี้ วิธีรักตัวเอง เปลี่ยนจากทำให้ถูกใจเขาเป็นทำให้รู้สึกดีในใจเรา ถามตัวเองว่า ฉันผิดจริงไหม หรือแค่เขาคิดว่าผิด โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนเหมือนกันหมดคุณมีสิทธิ์เป็นตัวเอง ข้อที่ 7 คนที่รักแบบมีเงื่อนไขให้คุณค่าเฉพาะตอนคุณทำถูกใจเขา รักแท้ไม่ใช่รางวัลสำหรับคนที่ทำถูกใจเราเสมอไป คนบางคนให้ความรักกับคุณแค่ตอนที่คุณเป็นในแบบที่เขาต้องการ แต่พอคุณพลาดหรือแสดงความอ่อนแอความรักนั้นก็ถูกดึงกลับไป ลักษณะของคนรักแบบมีเงื่อนไข มักใช้คำพูดว่า ถ้าเธอรักฉันเธอต้องทำให้คุณกลัวว่าจะเสียเขาไปถ้าทำผิดพลาด ไม่ให้อภัยง่ายๆแม้เรื่องเล็กน้อย วิธีรักตัวเอง เลือกรักในที่ที่คุณไม่ต้องแบกความสมบูรณ์แบบ ความรักไม่ควรเป็นของรางวัลความรักควรเป็น ของขวัญ รักตัวเองก่อนจนไม่มีวันยอมให้ใครกดปุ่มปิดความสุขของคุณ ข้อที่ 8 คนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เคยดีพอ ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ยังไม่ใช่ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาเพื่อจะได้รับความรัก นี่คือคนที่คุณพยายามแค่ไหนก็ยังถูกตำหนิว่ายังไม่ดีพอ ไม่ว่าจะทำงานดีแค่ไหนดูแลดีแค่ไหน เขาจะหาข้อผิดเสมอ ลักษณะของคนแบบนี้ เปรียบเทียบคุณกับคนอื่นตลอดเวลา ไม่เคยชมแต่จะตำหนิทุกจุดเล็กน้อย คุณต้องเหนื่อยกับการทำให้เขายอมรับทุกวัน วิธีรักตัวเอง หยุดถามว่าฉันดีพอหรือยัง แล้วเริ่มพูดว่าฉันดีอยู่แล้ว ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองโดยไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร ข้อที่ 9 คนที่ขุดอดีตมาทิ่มแทงไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณล้มในอดีตแล้วคนข้างๆยังคอยย้ำให้คุณรู้สึกผิดคุณจะลุกใหม่ได้ยังไง ชีวิตของเราไม่ได้เดินหน้าด้วยความสมบูรณ์แบบมันเต็มไปด้วยการผิดพลาดและบทเรียน แต่กับบางคนเขาไม่ยอมให้คุณก้าวข้ามอดีต เขาจะหยิบมันขึ้นมาทุกครั้งที่ทะเลาะกัน หรือใช้มันเป็นเครื่องมือทำให้คุณรู้สึกผิดตลอดเวลา คนแบบนี้มักจะพูดว่า เห็นไหมฉันเคยบอกแล้วว่าทำแบบนั้นมันพัง อย่าลืมนะว่าเธอเคยพลาดอะไรไว้ เธอไม่ดีพอหรอกเพราะเคยทำแบบนั้นมาก่อนแล้ว ผลลัพธ์คุณเริ่มไม่กล้าทำสิ่งใหม่ เพราะกลัวจะถูกตอกย้ำอีก วิธีรักตัวเองจากจุดนี้ เรียนรู้ว่าอดีตไม่ใช่ตัวตัดสินอนาคต อย่าให้ใครยึดความผิดเก่าเป็นอาวุธใส่คุณซ้ำๆ ถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแค่ไหน และให้คุณค่าในความเติบโตนั้น ข้อที่ 10 คนที่เอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณไม่ใช่ใครและคุณไม่ควรต้องเป็นใครเลยด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรทำลายความมั่นใจได้เร็วเท่าการถูกเปรียบเทียบ โดยเฉพาะเมื่อมันมาจากคนใกล้ตัวเช่นคู่รักพ่อแม่หรือเพื่อนสนิท ตัวอย่างของคำพูดบั่นทอน แฟนคนอื่นยังทำได้เลยทำไมเธอทำไม่ได้ ดูคนอื่นสิเขายังเก่งกว่าเธอตั้งเยอะ เธอน่าจะเป็นแบบเขาบ้างนะ ผลคือคุณเริ่มรู้สึกว่าเราไม่พอ ทั้งที่คุณอาจทำดีที่สุดแล้ว วิธีรักตัวเอง เตือนตัวเองว่าฉันคือฉันไม่ใช่ใครอีกคน หยุดแข่งกับคนอื่นแล้ว เริ่มแข่งกับตัวเองเมื่อวาน อยู่ใกล้คนที่เห็นคุณค่าที่คุณเป็น ไม่ใช่คุณค่าที่คุณไม่มี ข้อที่ 11 คนที่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือควบคุม รักไม่ใช่เครื่องมือถ้ามันมาพร้อมการบีบบังคับมันไม่ใช่รัก บางความรักมาในรูปแบบ ถ้าไม่ทำตามฉันจะถอนใจ เช่นหึงหวงเกินเหตุสั่งห้ามทุกอย่างหรือเอาอารมณ์มาเป็นตัวประกัน นี่ไม่ใช่ความรักแต่มันคือการบีบให้คุณต้องยอมเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ลักษณะคนแบบนี้ ขู่จะเลิกถ้าไม่ได้ดั่งใจ ควบคุมการแต่งตัวการใช้โซเชียลหรือแม้แต่เพื่อนที่คุณคบ ทำให้คุณรู้สึกผิดเสมอเวลาแสดงความต้องการของตัวเอง วิธีรักตัวเอง บอกตัวเองว่าความรักไม่ควรมาพร้อมความกลัว กล้าพูดว่าฉันไม่โอเค และดูว่าเขาเคารพขอบเขตคุณไหม ถ้าเขารักคุณจริงเขาจะไม่ทำให้คุณเสียตัวตน ความสุขของคุณไม่ควรถูกฝากไว้ในมือของคนที่ไม่เห็นคุณค่า ข้อที่ 12 คนที่ไม่เคยฟังคุณจริงๆ การฟังคือการให้เกียรติแต่ถ้าเขาไม่ฟังเขาให้แค่ตัวตนไม่ใช่ใจ คุณอาจเคยอยู่กับใครบางคนที่อยู่ตรงหน้าแต่ใจลอยไปไกล คุณเล่าเรื่องสำคัญแต่เขาไม่สนใจ หรือแทรกทุกคำพูดของคุณด้วยความคิดเห็นของตัวเอง คนแบบนี้ไม่ได้แค่ไม่สนใจ แต่กำลังบอกว่าความรู้สึกคุณไม่สำคัญ คนแบบนี้เป็นอย่างไร พูดแทรกเสมอ สนใจแค่ตอบกลับไม่ใช่เข้าใจ ไม่จดจำสิ่งที่คุณเล่าหรือขอเลย วิธีรักตัวเอง อย่าเสียเวลาสื่อสารกับคนที่ไม่รับฟัง เลือกอยู่กับคนที่ฟังด้วยหัวใจไม่ใช่แค่หู เสียงของคุณมีค่าเริ่มจากฟังตัวเองก่อนแล้วคนอื่นจะฟังคุณเอง ข้อที่ 13 คนที่คอยกดดันให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา ความรักที่ดีจะทำให้คุณอยากโตขึ้นไม่ใช่กลายเป็นคนอื่น บางคนเข้ามาในชีวิตเราแล้วบอกเราว่า ถ้าคุณเปลี่ยนแบบนี้ฉันจะรักคุณมากขึ้น ฟังดูเหมือนคำหวังดีแต่จริงๆแล้ว มันกำลังบอกว่า คุณยังไม่ดีพอในแบบที่คุณเป็น คนแบบนี้มักจะให้คุณลดสิ่งที่คุณรักเพื่อให้เขาสบายใจ ปรับตัวจนสุดแต่เขาก็ยังบอกว่ายังไม่ใช่ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่คุณแทบไม่รู้จักตัวเองอีกต่อไป วิธีรักตัวเอง ยอมรับว่าใครที่รักคุณต้องยอมรับคุณโดยไม่ต้องแก้ไขทุกอย่าง ถ้าใครรักแค่เวอร์ชั่นที่เขาสร้างขึ้น จงกลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่คุณรัก คนที่ใช่จะดึงคุณขึ้นไม่ได้ดัดคุณให้พอดีกับเขา ข้อที่ 14 คนที่ไม่เคยรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำผิดเสมอคือคนอื่น ถ้าเขาทำให้คุณร้องไห้แล้วยังบอกว่าคุณคิดมากไปเอง นั่นไม่ใช่ความเข้าใจแต่มันคือการปัดความรับผิดชอบ คนบางคนอาจไม่ตะคอกไม่ทำร้ายร่างกาย แต่พฤติกรรมหนึ่งที่บั่นทอนใจยิ่งกว่าคือการไม่เคยรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เมื่อมีปัญหาเขาจะหาคนผิดไม่ใช่หาทางแก้ เมื่อคุณรู้สึกเสียใจเขาจะบอกว่าคุณอ่อนไหวเกินไป แทนที่จะถามว่า แล้วเราทำอะไรให้เธอเสียใจ คนแบบนี้เป็นอย่างไร โยนความผิดให้คุณเสมอเช่น ก็เพราะเธอพูดก่อนฉันเลยต้องตอบแบบนั้น ไม่เคยขอโทษอย่างจริงใจมักพูดว่าโอเคขอโทษแล้วกัน ด้วยน้ำเสียงประชด ปัดความรับผิดชอบไปยังคนอื่น หรือแม้แต่ดวง และโชคชะตา เล่นบทเหยื่อเก่งเวลาคุณท้วงเขาจะบอกว่า ฉันโดนทำร้ายเหมือนกันนะ แล้วมันกระทบคุณยังไง คุณเริ่มสงสัยตัวเองทั้งที่คุณรู้สึกไม่ผิด คุณอาจกลายเป็นฝ่ายยอม ตลอดเพราะไม่อยากทะเลาะ คุณอาจเริ่มแบกปัญหาทั้งหมดไว้เองโดยไม่รู้ตัว การอยู่กับคนแบบนี้เหมือนคุณต้องเล่นเป็นตัวร้ายในเรื่องที่คุณไม่ได้เขียนบท วิธีรักตัวเองจากจุดนี้ ยอมรับว่าคนที่ไม่รับผิดชอบความรู้สึกคนอื่น คือคนที่ยังไม่รู้จักการรักจริง อย่าปล่อยให้เขาปล่อยมือจากความผิดแล้ว ให้คุณเป็นคนรับแทน ตั้งขอบเขตที่ชัดเช่น ฉันจะไม่ยอมให้ใครมองว่าความเจ็บปวดของฉันคือเรื่องเล็ก อยู่กับคนที่กล้ารับผิดและกล้ารับฟังไม่ใช่คนที่พยายามชนะเสมอ สรุปความจริงสำคัญ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากคนที่ไม่เคยผิดพลาด แต่เกิดจากคนที่ยอมรับเมื่อพลาดแล้ว เรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะคุณมีคุณค่ามากพอที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้คุณต้องสงสัยในความรู้สึกของตัวเองทุกวัน ข้อที่ 15 คนที่ทำให้คุณต้องลดคุณค่าตัวเอง เพื่อจะได้อยู่ในชีวิตเขา ความสัมพันธ์ที่ดีคุณไม่จำเป็นต้องย่อส่วนหัวใจตัวเองเพื่อให้พอดีกับใคร บางครั้งคุณไม่รู้ตัวหรอกว่าได้ยอมอะไรไปบ้าง คุณอาจเริ่มเปลี่ยนคำพูด ลดความฝัน เลิกทำสิ่งที่คุณรัก หรือกลายเป็นคนที่คุณแทบไม่รู้จัก เพียงเพราะคุณกลัวเขาจะไม่รักคุณอีกต่อไป นี่คือความสัมพันธ์ที่อันตรายที่สุด เพราะมันทำให้คุณค่อยๆ ลดค่าในตัวเองลงทีละนิด จนวันหนึ่งคุณอาจลืมไปว่าเคยมีค่าแค่ไหน ลักษณะของความสัมพันธ์แบบนี้ คุณต้องระวังทุกคำพูดเพราะกลัวเขาจะไม่พอใจ คุณเลิกทำในสิ่งที่ตัวเองรักเพราะเขามองว่าไร้สาระ คุณยอมผิดทั้งที่รู้ว่าคุณไม่ได้ผิด คุณเก็บตัวเองเอาไว้แล้วแสดงเฉพาะมุมที่เขาพอใจเท่านั้น นี่ไม่ใช่ความรักครับ นี่คือการยอมจำนนเพื่อไม่ให้ถูกทอดทิ้ง วิธีหันมารักตัวเองจากคนที่ทำให้คุณเล็กลง กลับไปทบทวนว่าคุณต้องเสียอะไรไปบ้างเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ยอมรับว่าใครที่รักคุณต้องรักในแบบที่คุณเต็ม ไม่ใช่แบบที่คุณย่อส่วน อย่ากลัวว่าคุณจะอยู่คนเดียว จงกลัวว่าคุณจะสูญเสียตัวตนไปตลอดชีวิต เขียนลิสต์สิ่งที่คุณเคยภูมิใจในตัวเองแล้ว เริ่มนำมันกลับมา อย่าอยู่ในที่ที่คุณต้องหดหัวใจตัวเองลงเพื่อให้ใครสักคนยอมรับคุณ จงอยู่ในที่ที่คุณกล้าขยายตัวตน และมีคนคอยปรบมือให้เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเอง บทสรุปสุดท้ายจาก THE POWER MIND 15 ประเภทคนที่ควรออกห่างไม่ใช่เพราะเขาเลวร้าย แต่เพราะคุณควรดีพอที่จะเลือกความสงบให้ตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของการเลิกคบอย่างเกลียดชัง แต่เป็นการเดินออกมาอย่างเข้าใจว่า เรามีคุณค่าเกินกว่าจะอยู่ในที่ที่ทำร้ายใจเราซ้ำๆ การหันหลังให้ใครบางคนอาจเป็นการหันหน้าเข้าหาตัวเอง ครั้งแรกในชีวิต และเชื่อเถอะครับ เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองจริงๆ คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันได้อีก สรุป 15 ประเภทคนที่ควรออกห่าง เพื่อหันกลับมารักตัวเองให้เป็น 1. คนที่ชอบบั่นทอนความมั่นใจ ทำให้เรารู้สึกด้อยค่าเสมอ 2. คนที่เฉยชาและไม่เห็นความพยายามของเรา 3. คนที่พูดจาทำร้ายจิตใจแล้ว อ้างว่าล้อเล่น 4. คนที่ชอบควบคุมไม่ให้เราเป็นตัวของตัวเอง 5. คนที่ใส่หน้ากากทำดีเฉพาะเวลามีผลประโยชน์ 6. คนที่ชอบตัดสินเราในทุกการเลือกของชีวิต 7. คนที่รักแบบมีเงื่อนไข ต้องทำให้ถูกใจถึงจะถูกรัก 8. คนที่ทำให้รู้สึกไม่เคยดีพอต่อให้พยายามแค่ไหน 9. คนที่ขุดอดีตมาทิ่มแทงทำให้เราไม่กล้าก้าวต่อ 10. คนที่เปรียบเทียบเราอยู่เสมอทำให้หมดคุณค่าในตัวเอง 11. คนที่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือควบคุม 12. คนที่ไม่เคยรับฟังเราจริงๆ 13. คนที่กดดันให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา 14. คนที่ไม่เคยรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำลงไป 15. คนที่ทำให้เราต้องลดคุณค่าตัวเองเพื่ออยู่ในชีวิตเขา